ร่วม 30 ปีแล้ว ซีเล็คทูน่า ก็ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลก อันนี้พวกเราเนี่ยภาคภูมิใจมาก เราก็เปรียบเสมือนเป็นครอบครัวของ ซีเล็คทูน่า เพราะพวกเราก็กินแล้วก็โตกันมากับ ซีเล็คทูน่า กันทั้งชีวิต จริงๆแล้วทราบอยู่แล้วว่าแบรนด์ ซีเล็คทูน่า เนี่ยเป็นของท่านไกรสรเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ผมเริ่มเข้ามาวอลเลย์บอลเนี่ยนะครับได้พบเจอท่านแล้วก็รู้จักท่านคือท่านเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเมตตามากแล้วก็ท่านให้การสนับสนุนกีฬาหลายชนิดแต่โดยเฉพาะวอลเลย์บอลเนี่ยท่านมีความจริงใจให้การสนับสนุนเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานโดยที่ไม่ได้คิดเรื่องของการตอบแทนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยผมเล่นทีมชาติมา 14 ปีเนี่ยเวลาไปแข่งที่ไหนเนี่ยผมก็จะอุ่นใจเพราะว่าไปกินอาหารไม่ได้ก็จะต้องมีอาหารทางคุณไกรสรเนี่ยให้ไปซีเล็คทูน่าเนี่ยครับช่วยจุนเจือทีมชาติมาหลายยุคหลายสมัยนะครับตั้งแต่สมัยผมเล่นเป็นนักกีฬาแล้วก็สมัยลูกศิษย์ลูกหานะตอนนี้จนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ เรื่องของการสนับสนุนการแข่งขันเยาวชนนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยกอชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยขอชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยอันนี้เป็นรายการอีเวนท์ที่สำคัญเพื่อที่จะสร้างความเป็นเลิศของกีฬาวอลเลย์บอลซึ่งคุณไกรสรเนี่ยให้การสนับสนุนตลอดต่อเนื่องมาร่วม 30 ปีแล้วครับสมาคมวอลเลย์บอลก็ถือว่าโชคดีมากทั้งซีเล็คทูน่าผลิตภัณฑ์เองแล้วก็บุคลากรนะครับไม่ใช่แค่ตัวท่านเองนะก็ได้ให้ความรักความเมตตานะสนับสนุนกิจกรรมในหลายๆกิจกรรมไม่ใช่แค่การแข่งขันนะครับท่านจะชอบให้เราไปทำงานเพื่อสังคม ผู้บริหารสมาคมวอลเลย์บอลตั้งแต่อดีตที่ผมคลุกคลีมา 30 กว่าปีแล้วครับคุณไกรสรเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นที่น่าเคารพนับถือเพราะว่าท่านมีคุณธรรมความเมตตาแล้วก็มีความเป็นธรรมท่านมาร่วมประชุมร่วมบริหารซึ่งผมก็ได้มีโอกาสตอนสมัยเป็นเด็กได้มาฟังท่านคิดท่านทำงานนะครับท่านก็วางกรอบในการทำงานได้เป็นอย่างดีแม้กระทั่งสมัยที่ท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสหพันธ์เอเชียนะครับท่านมีวิสัยทัศน์แล้วก็มีขีดความสามารถสูงในการที่จะพัฒนาถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีและที่สำคัญเนี่ยท่านจะสอนให้มีความคิดก้าวหน้ามีศักยภาพในการทำงานเพื่อให้องค์กรเนี่ยมีความสำเร็จนี่เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยประทับใจความมั่นคงขององค์กรของท่านมีความเติบโตไปเรื่อยๆผมคิดว่าการที่สมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยได้เติบโตมาช่วง 30 ปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยท่านก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนสมาคมวอลเลย์บอลรวมทั้งบุคลากรของสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยได้มีโอกาสไปทำงานในสหพันธ์อาเซียนสหพันธ์เอเชียและสหพันธ์โลกเนี่ยก็ได้นำเอาความรู้นำเอาทัศนคติไปช่วยในการพัฒนาองค์กรนานาชาติต่อไป ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณไกรสรและครอบครัวนะครับรวมทั้งพนักงานของซีเล็คทูน่าทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความเมตตาให้ความกรุณากับสมาคมวอลเลย์บอลตั้งแต่เจ้าหน้าที่บริหารผู้ตัดสินเองก็ดีผู้ฝึกสอนและก็นักกีฬาทุกรุ่นทุกระดับต่อเนื่องมาตลอดการที่สมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้มีการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพในการบริหารจัดการส่วนหนึ่งก็มาจากความคิดของท่านร่วม 30 ปีแล้วซีเล็คทูน่าก็ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอันนี้พวกเราเนี่ยภาคภูมิใจมากเราก็เปรียบเสมือนเป็นครอบครัวของซีเล็คทูน่าเพราะพวกเราก็กินแล้วก็โตกันมากับซีเล็คทูน่ากันทั้งชีวิตซีเล็คทูน่าก็เป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่ได้สนับสนุนการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลตั้งแต่ระดับเยาวชนไปสู่ความเป็นเลิศซึ่งเราก็ได้ทีมชาติของเราเนี่ยเติบโตมาจากจุดนี้แล้วก็พัฒนาส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันในหลายรายการและเราก็พยายามที่จะก้าวเข้าไปสู่ในระดับเวทีโลกผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการบริหารที่มีคุณธรรมของท่านจะนำพาความสุขความสำเร็จทำให้มีความภาคภูมิใจของประเทศไทยมีความมั่นคงและก็ยั่งยืนตลอดไปครับ